สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้า หมูซื้อมา 100 จ้านี่ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้อัดจ้า ซื้อมา 30 บาท มาสับจ้า ปกติก็ใส่เข็มเด้อจ้า แต่ว่าแม่เพิ่นว่าหาเข็มบ่เห็นจ้า
โอ้ เป็นหยังอ่อนๆ
ฟาดฟ้ายังบ่คงเนาะมีดแม่
แม่น ว่าแต่เห็นมันอ่อน
ๆ เอาให้มันเส้นอ่อนๆ นี่แม่ สิหมกติมื้อนี้
แม่น
จ้า ก็สิมีน้ำยานางจ้านี่ แล้วก็ข้าวเปียกข้าวมาจ้า ข้าวที่สีแล้วจ้า มาแช่น้ำไว้
ท่านน่ะไปเลี้ยงผักอีตู่อยู่
แต่ว่านี่ก็เบิ่งจากมีดแช่ข้าวไว้แล้ว อาจสิบ่ทัน แช่โดนจ้า
ต้มซะก่อนอยู่เด้อจ้า นี่คั่นใส่เกลือไปต้มซะก่อนให้มัน
ส่วนข้าวเปียกก็เฮ็ดหยังแล้วก็สิพอดีพุจ้า เป็นตากินพอดีเลยจ้า เฮ็ดเบิดจ้า มีก็สิเฮ็ดเบิดนี่จ้า บัดนี้
ไปต้ม คั้นเกลือไปต้ม
จ้า
เพราะว่ามันจืดแน่แล้วเนาะ
จ้า ก็มาตอนคั่นเลยจ้า บัดทีนี้
คั่นมันอ่อนจ้า
เมื่อกี้กินหน่อไม้จ้า เทิงหัวมันหน่อยเห็นบ่
แม่น
แซ่บ ออกขมจักหน่อยจ้า ต่อไปก็ใส่เกลือคั่นจ้านี่ คั่นให้มันอ่อนจ้า จั่งลดบรรเทาความขมพร้อมจ้า พุ่นน่ะนี่แหละ
หน่อไม้ หน่อไม้
ถ้าใส่คำหมอบ่ได้มีแบบบรรเทา
หน่อไม้อันนี้มันก็บ่ขมแฮงจ้า ขมอยู่แต่ว่าหั้นบ่แฮง
ในแม่อาร์ตี้มีดตัวนี้
ต้มข้าวเดียว
อาร์ตจังได๋นี่มีด
โอ้ แม่ก็บ่เคยเฮ็ด เจ้าเผา เผาแล้วก็ใส่ถุงจังได๋ล่ะ บ่เคยเฮ็ด
เมนูง่ายๆ
มันบ่ได้หลาย พอสิได้เฮ็ดแม่จ้า เลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
แม่ว่าเพิ่นมักพร้อมจ้าเมนูนี่
แต่เฮ็ดหน่อไม้สดมันนานปรุงโพด เอาไว้ถ้าแกง มีแต่แหนงซากๆ อยู่สิแกงอยู่มื้อ
จ้า ต่อไปก็ลงหม้อเลยบ่แม่ยิด
จ้า จ้า ไปล้างแล้วก็ไปลงหม้อเลยเด้อนี่
ล้างทั้งน้ำทั้งมีด
ล้างน้ำเดียว
จ้า ก็สิไปลงหม้อเลยจ้า ก็ซอยหมูจ้า จ้า เตรียมน้ำร้อนจ้า ต้มน้ำไว้แล้วก็มาเอาหน่อไม้ใส่จ้า หน่อไม้อัด เพราะว่าไผมีเป็นหน่อไม้สดก็เฮ็ดได้จ้า หน่อไม้สดเดี๋ยวสิเอาไปเผาไฟก่อนบ่มีแม่
แม่น
แล้วก็มาเฮ็ด ไผมีเข็มก็เอาเข็มจ้า เฮ็ดซอยๆๆ สับๆ ไผบ่มีเข็มก็เอา
เรียบร้อย ไปซอยหมูกันเลย
มีดจ้า ก็จะไปซอยหมูกันเลยจ้า จ้า ฮอดขั้นตอนการซอยหมูแล้วจ้า ป๊าด กินจุดๆ จ้ะเลยจ้าหมู เอานี่แม่
ถ้าก่อนหมกใส่หนังมันเนาะ
จ้า อันก็แซ่บคือกัน
อันนี้หมกใส่เนื้อมันเลย
เอาแต่เนื้อมันบ่มีนี่
แม่น
เนื้อติดมันจักหน่อยจ้ะ
พอดีแซ่บ
แซ่บ จ้า เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆ จ้า ประมาณนี้แม่อีแม่
แม่น
จ้า แล้วก็ซอยหมูให้มันแล้วจ้า บัดทีนี้มันก็สิไปตำข้าวเบียร์จ้า กับบักพริก แล้วก็เตรียมใบตองจ้า ผักอีตู่ ผักใส่ล่ะจ้า ก็ยังน้องเนยพาเฮ็ดล่ะจ้า หมก จ้า บัดทีนี้ก็มาตอนปรุงก่อนสิหมกจ้า ต่อไปก็ตำพริกข้าวคั่ว เอ้ย พริกข้าวเบียร์จ้า จ้า แล้วก็เอาข้าวเบียร์เข้ามากับพริกตำใส่กันกับตะไคร้จ้า ตะไคร้จั่งหอมจ้า แซ่บ น้องเนยพาเฮ็ดหลายเทื่อแล้วจ้า เมนูนี้แต่ว่ามันเป็นเมนูที่ยังบ่เฮ็ดจ้า แม่อีแม่ว่าเฮ็ดเทื่อนึงแล้วบ่
เฮ็ดแล้วตะกี้อัน
ใส่โดนแล้วจ้า
ใส่หมูสามชั้น
ใส่ไปเลย หน่อไม้ที่เฮาซอยๆ เมื่อกี้นี่จ้า
ลูกโดด
ต้มมาแล้วก็สิเอาลูกโดดใส่จ้า เอาที่เฮาตำเมื่อกี้นี่ก็เทใส่ผัก
เก็บใหม่ๆ เลยเด้อนี่
ผักหอมบัวจ้านี่ อู้ งามเลยจ้านี่
เกือบแก่ก่อน
แพงเด้เมียอีนี่ซื้อตลาด
มันน่ะเก็บบ่ได้ ซุมหนึ่งมันตุ่มอยู่
จ้า อุ้ย แม่อีเตรียมใบตองไปแม่อี
ตากแดดไว้อยู่
เอาดอกมันกินได้บ่มีดแม่
ว้า ก็กินได้เนาะ ผักบัว หนาแท้
จ้า
ใส่ผักอีตู่ใส่หมู
ต่อไปก็ผักอีตู่บ่แม่อี
แม่น
จ้า ต่อไปก็ใส่หมูจ้า ก็ใส่ผักอีตู่แล้วก็
ซื้อมา 100 ก็เฮ็ดครึ่งหนึ่ง
เฮ็ดใส่น้ำยานางจ้า
แม่น
จ้า ต่อไปก็ปรุงด้วยน้ำปลาแดกจ้า โอ้ ต่อไปก็ต่อด้วยผงชูรสจ้านี่ แม่เปลี่ยนกระปุกใหม่บ่มีแม่
แม่น
จ้า
อันนี้อันใส่หลายจักหน่อยจั่งแซ่บ
โอ้ย ทั้งหน่อไม้เฮาหลายเด้ น้ำยานางเด้
ใส่ตัว
จ้า ต่อไปก็ใส่น้ำปลา ปรุงรสอีกจ้า มันแซ่บๆ เรียบร้อยแล้วแม่ ก็ใส่น้ำยานาง
คั้นเองนะจ้า ขุ่นคักเนาะ
เขียวเหลืองเลย เรียบร้อยแล้วมิดนี่ ก็คั้นให้มันเข้ากันจ้า
ก็สิหมก แล้วก็หมก เตรียมใบตองไว้อยู่ตอนนี้
จ้า วันนี้ก็มาขั้นตอนหมกจ้า แม่เพิ่นก็หมกได้ก่อนแล้วจ้า สองหมกนี่ เดี๋ยวหมกที่สามจ้า มื้อนี้ได้จักหมกละ น้องเนยก็สิบอกจ้า นับเด้อมีแม่
แม่น
สองหมกแล้ว มื้อนี้สิบ่ได้พอหกหมกเจ็ดหมกอยู่ว่าแม่
ได้หลายปาน
จ้า ใส่ใบตองจ้า ใบตองคือใบตองข้างบ้านจ้า ใหม่ๆ เลย แม่เพิ่นไปตัดมา มาห่อ ห่อข้างจ้า
ตากแดดข้าวนึงอย่ามันแตก
สองข้าง
มันแตกมันสิบ่แซ่บ
แล้วก็เอา ใบตองอันหนึ่งรัดจ้ามันอยู่ แล้วก็เอาไม้ขัด เรียบร้อยแล้ว จ้านี่ก็
ก็สิเฮ็ดจนตอนแล้วเลยเนาะ
จ้าก็ไปตัดใบตองกินได้แล้วจ้า ต่อไปนี่ก็สิเอาไปหมกหม้อจ้า มันสุกแล้วนี่สิตัดใบตองกินเลย
ดีจ้ากินหมกหน่อไม้นำกันน้องฟางมาดีก่อน
ครับผมบัดนี้ผมเห็นว่า
เห็น
เอ้า
กินกันอิ่มนั้นตั้งกองเดียวอยู่
ไอ้กินอิ่มมากิน
สวัสดีจ้าพ่อแม่ตอนกินแล้วเมื่อกี้น้ำกันเลยจ้า
เพิ่งแม่จกให้แม่จกให้ กินมันเลยฟังนั่งกัน
เป็นยังไง
ควันจุก
ผักเกิดฟันเกี่ยว นั่งน้ำแน่นี่ถ้วยอีหลาผู้เดียวเลยนี่
ทำยังไงได้จ้ะ
จ้าแม่นั่งน้ำซื้อนี่ของอีหลานี่
อืม
หยอได้มือนี่ ป้าเพิ่งกินน้ำกันนี่ ห่อนเลยลูกนี่แม่กินตอนนี่ของอีหลา อาเป็นลูกเดียว
จ้ะ
ยังปวดเกี่ยวอยู่
ห่อนๆเลย
อืม
หอมครับ
หอมผักครับ พริกร้อนเลยมีแม่
นี่ล่ะมีใส่สูงเนี่ย
โอ้ อากำลังมี พริกร้อน คลิปนี้ตอนกินก็จะว่าโดนมันได้จ้าเพราะว่าตอนเฮ็ดโดนคักละจ้า
ได้ดีกว่า
แม่บ้านเอาใส่ส่วนนี้
นี่ บ่แม่น มีอืม
เอามันบ่ถือว่าซุ้มนี้มันเบิดสุดท้ายบ่ฟังนะไปเอาไหม
อืมเอาละ
ใส่ตั้งหลายไหมกำหนึ่ง บ่กินน้ำฟางดอกสั่งมันแพง
ใช่หมกแม่ลืมไปเลย
ข้อหมก
ใส่ผักบัวแม่น
เอาหมกจ้ะ หมกง่ายๆเลยก็หมก
ดอกผักบัว
โอ้
อืมอืม
พูด ไอ้ปวดฟันคุณ บอกให้ไปถอนหัวไปถอนนะเพียง
นี่ทางตั้งกล้องก็เปลี่ยนไปจ้ะเพราะว่า ตั้งของเก่ามันมืดจ้ะมันอับโพดก็เลยตั้งทางนี้จ้ะ
ฟังหัวมันกิน
ของฟางนี่หมกเดียวของน้องฟางให้จ้ะหมกของน้องฟางเลยยังไง เอาหอมบัวมาแล้วจ้ะ
อืม
หอม
ตอนหมูฟังหัว
หอมมาอีตูแบบ
โชว์เลย หอน
มื้อนี้ก็วันตรุษจีนได้มีแม่ ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนจ้ะ งั้นให้แม่กินไม่เบิ้งจ้ะ คลิปกินน่ากินมกยังไงอ่ะ
หมกหน่อไม้
มกหน่อไม้จ้ะ สุดจับเลย
ใส่เนื้อหมู
มันหอนแห้งเนาะ จำหมูตอนยังไงเลย
โห เออน้องเนยไปใส่อยู่มือ
มันไม่จานห้องนั่นเนาะ
บอกว่าส้นหาครัวหนู
จ้ะ
หาหนู เออเยอะๆนะ
มันกี่สองคำมันมาอีก
นึกว่ามันบ้านว่าสิส้นมาหยุดหมู หาหมู
บ่แย่งหรอกลูกเพื่อนเบิ่งกล้องเนาะ
จานมาใหม่ จะหลายแล้วเนาะจานมันไม่มีหรอวะ
แม่นบ้านใส่สวนอยู่
โอ้
โอ้มันหมูใส่ทั้งเทิง มันเบิดพู
เดี๋ยวพัง แต่ทำได้
น้องอิ่มง่ายหรอก
เฮ้ย น้องหนอนเลย
ใช่อยากจะหมูแม่ทำไมอย่างนี้
เยอะๆเยอะๆ
เอาขึ้นใส่เลย
ไม่ไงน่ะ
เออ เออ
จากคลิปนี้ขอสมควรละจ้าได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวลูก จ้าบ๊ายบาย
มากินโซ่แล้วกันครับนะ
บ้านจะกินน้ำ
แม่กินโซ่ครับเนี่ยทำได้
จ้าเดี๋ยว
จ้า บ๊ายบายจ้า
หอมผัก